ดีครับท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ เอ่อเป็นการ เอ่อ พูดถึง หัวข้อที่ชื่อว่าสู่วิถีแห่งหลักธรรมคำสอนเซนนะครับ ตอนสภาวธรรมแห่งจิตพุทธะ เป็นตอนที่ห้านะครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับซึ่งได้พูดไว้ เป็นตอนตอนสี่ถึงสี่ตอนวันนี้ก็เป็นตอนที่ห้า ในชื่อว่าสภาวธรรมแห่งจิตพุทธะ วันนี้ก็จะพูดว่าจะพูดในหัวข้อ ที่ว่าผู้ที่ไม่เข้าใจสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่ง สรรพสิ่งนะครับ ผู้ใดไม่เข้าใจสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งอย่างถ่องแท้ แต่คิดนึกปรุงแต่งว่าตนเข้าใจอย่างถ่องแท้อีกทั้งพวกเขาหลอกลวงผู้อื่น เมื่อพวกเขาแสดงธรรมหรือสาธยายธรรม ก็จะไม่มีความหมายแต่อย่างใดทั้งสิ้น หรือไม่บังเกิดประโยชน์แต่อย่างใดทั้งสิ้น และยังส่งผลให้ผู้ที่เลื่อมใส ก็จะเป็นความเลื่อมใสต่อมาร ไม่ใช่เลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้า เมื่อพวกเขาไม่สามารถจะแยกแยะธรรมะกับอธรรมได้ พวกเขาก็ไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงหรือ หนีพ้น จากวัฏสงสาร หรือไม่อาจหลีกพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้นะครับ นี่คือ หัวข้อ ที่ชื่อว่า ผู้ไม่เข้าใจสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะหัวข้อเดิมคือผู้ที่ไม่เข้าใจสภาวะของสรรพสิ่งนะครับ ผู้ใดไม่เข้าใจต่อสภาวะธรรมชาติของสรรพสิ่ง แต่คิดนึกปรุงแต่งนะครับ ว่าตนเองเข้าใจอย่างถ่องแท้ เมื่อผู้นั้นสาธยายสภาวะสาธยายสภา สาธยายถึง ถึงนะครับ สภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งก็เหมือนผู้นั้นกำลังเล่นมายากล เสมือนว่าเขาเล่น ลวงหลอกว่ากำลังทำฝนให้ตกแท้จริงแล้วบุคคลผู้นั้นกำลังแสดงธรรมของมาร ไม่ใช่แสดงธรรมของพระพุทธเจ้า หรือไม่ใช่แสดงธรรมของพุทธ พุทธองค์ใดนะครับ ครูบาอาจารย์ของพวกเขาก็คือพญามาร และ สาวกของพวกเขาก็คือบริวารของพญามาร และหากผู้ใดหลงงมงาย ทำตามคำสอนของผู้นั้น ก็จะจมลงในทะเลแห่งสังสารวัฏ หรือจมลงสู่การเวียนว่ายตายเกิดเสมือนจมลึกลงไปเรื่อยๆในทะเลแห่งอวิชชา บุคคลผู้นั้นไม่อาจที่จะเรียกตนเองว่าเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งในพุทธศาสนานะครับ นี่คือ หัวข้อที่ชื่อว่าผู้ที่ไม่เข้าใจสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่ง ต่อหัวข้อที่สองตอนที่สองนะครับ ต่อไป ผู้ไม่เข้าใจสภาวะธรรมสรรพสิ่งตอนที่สามนะครับ ซึ่งติดต่อกันมาจากตอนที่หนึ่งและตอนที่สองนะครับว่า ผู้ใดไม่เข้าใจสัจธรรมสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งอย่างถ่องแท้นะครับ แต่คิดนึกปรุงแต่ง ว่าตนเองเข้าใจอย่างถ่องแท้ ควรเรียกพวกเขาว่าเป็นคนโกหกหรือมุสา หมายถึงพวกเขาเป็นคนหลอกลวงผู้อื่น ส่งผลให้พวกเขาก้าวสู่ภพภูมิแห่งพญามาร อีกทั้งส่งผลให้พวกเขาต้องตกลงสู่อบายภูมินะครับ เฉกเช่นผู้ที่ได้แสดงธรรม ตามที่เล่าเรียนมาจากพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน ก็อาจจะเรียกว่าเป็นการแสดงธรรมหรือการสาธยายธรรมของพญามารนะครับ นี่คือ ผู้ที่ไม่เข้าใจ สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งตอนที่สามนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปว่า ถ้าผู้ใดที่ ไม่เข้าใจถึงสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งนะครับ ก็ เอ่อ ก็เสมือนผู้นั้นก็คิดปรุงแต่งเอาเองนะครับ หรือผู้ปรุงแต่งเอาเองว่าเข้าใจคิดเองว่าเข้าใจแท้จริงแล้วเขายังไม่เข้าใจนะครับ ที่พูดว่าเข้าใจเนี่ยเป็นความคิดปรุงแต่งครับ เช่นเดียวกับผู้นั้น สาธยายหรือผู้ทำสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งว่าเป็นอย่างนั้นมีลักษณะสภาวะ อย่างนั้น อย่างนี้นะครับแท้จริงแล้ว สภาวะธรรมแห่งสรรพสิ่งเนี่ยไร้สภาวะไร้ลักษณะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่เรียกว่า ว่างจากลักษณะและสภาวะ หรือที่เรียกว่ามีสภาวะแห่งความว่างก็ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาไป เอาสภาวะธรรมสรรพสิ่งไปบอกกล่าวแก่คนอื่นว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนกับพวกเขาเนี่ยเป็นพญามาร ไม่ใช่เป็นแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์นะครับ แล้วก็คนที่หลงงมงาย ตามคำสอนของผู้นั้นนะครับก็จะจมลงในทะเล แห่งสังสารวัฏหรือจมลงสู่การเวียนว่ายตายเกิดนะครับ เสมือนจมลงไปเรื่อยๆในทะเลแห่งอวิชชาคือความหลง ผู้นั้น ไม่อาจจะเรียกตนเองว่าเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง นะครับ เพราะว่าพวกเขาก็ เป็นลูกน้องของพญามารนะครับ แม้ว่าเขาจะบอกว่า เขาเล่าเรียนมาจากพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน หรืออาจจะเรียก ว่าเป็นการแสดงธรรมหรือการแสดงธรรมของพญามารนะครับไม่ใช่ของพระพุทธเจ้านะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งอย่างถ่องแท้นะครับไม่ใช่คิดนึกปรุงแต่งเอาเองว่าเข้าใจแล้วจะรู้แล้ว แล้วก็ไปเที่ยวสอนคนอื่นอีกเอายาพิษไปโปรยปลายให้แก่คนอื่นอีกนะครับ ดังที่ ชาวพุทธเถรวาทเป็นจำนวนมากที่ได้ ไปเที่ยวสอนไปเที่ยวแนะไปเที่ยวนำนะครับชี้นำให้คนอื่นทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังไม่เข้าใจต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งนะครับ ไปหลอกลวงนะครับ ไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับและก็ยังส่งผลให้ผู้ที่เลื่อมใส ก็จะเป็นความเลื่อมใสต่อพญามารนะครับ ไม่ใช่เลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้านะครับ เมื่อพวกเขาไม่สามารถแยกแยะธรรมะกับอธรรมได้พวกเขาก็ไม่อาจจะหลีกหนีพ้นจากวัฏฏะสงสารได้นะครับหรือไม่อาจจะเรียกพ้นหลีกพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้นะครับ นี่คือ สิ่งที่ ผมอยากจะ เรียนท่านผู้ฟังนะครับว่า ผู้ที่ไม่เข้าใจต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่ง ว่าไร้สภาวะไร้ลักษณะ ใดๆนะครับ แล้วก็ไปเอาความไม่รู้ของตัวเนี่ยไป ไปพูดไปสาธยายไปอธิบายให้คนอื่นฟังนะครับ โดยรู้สึกตัวบ้างไม่รู้สึกตัวบ้าง จะตั้งใจหลอกลวงหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ ล้วนตกอยู่ในทางอบายนะครับเพราะฉะนั้น ท่านผู้ใดที่กระทำเช่นนั้น กระทำเช่นนั้นหมายถึงว่าตัวเองไม่รู้ แล้วเอาความไม่รู้ของตัวเนี่ย ไปอวดรู้ แก่ผู้อื่นนะครับขอให้เลิก เสียนะครับ เพราะจะไม่งั้นแล้วเราก็จะตกหนีไม่พ้นวัฏฏะสงสาร คือพ้นคือไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดท่านก็จะมารับวิบากกรรมอีกนะครับไม่รู้จักจบสิ้น นะครับเพราะฉะนั้น เรา ต้องปรารถนาพุทธภูมิคือไม่ต้องการเวียนว่ายตายเกิดกันอีกแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้วนะครับขอให้มันจบ ในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เหมือนดังที่ นักเรียนนักศึกษามาประท้วงว่าให้มันจบแต่รุ่นเรา รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว อย่าให้มันต้องผูกพันไปหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายการหลายเวลานะครับเอาจบที่นี่เดี๋ยวนี้ขณะนี้นะครับ นะครับ ข้อต่อไป ก็คือ ผู้เห็นพุทธภาวะที่ตนมีอยู่คือองค์พุทธะนะครับ ผู้ใดเห็นพุทธภาวะที่ตนมีอยู่ผู้นั้นก็คือองค์พุทธะนะครับ หมายถึงผู้ใดเห็นสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของตนหรือเห็นแจ้งต่อธรรมชาติแห่งพุทธะของตน ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นองค์พุทธะคนหนึ่ง ของโลกนะครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่เห็นสภาวธรรม แห่งธรรมชาติเดิมแท้ของตนผู้นั้นชื่อว่ายังเป็นปุถุชนหรือเวไนยสัตว์ หากท่านสามารถค้นพบพุทธภาวะที่ตนมีอยู่หรือท่านสามารถค้นพบธรรมชาติแห่งพุทธะของตน ท่านก็จะประจักษ์แจ้งต่อพุทธภาวะ ว่านอกจากพุทธภาวะที่มี อยู่แล้วนอกจากธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะนี้แล้วก็ไม่มีพุทธภาวะที่ไหนอีกหรือไม่มีสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของเราอีก หรือไม่มีพุทธภาวะนอกเหนือไปจากธรรมชาติเดิมแท้ และไม่มีธรรมชาติเดิมแท้นอกเหนือไปจากพุทธภาวะ เออนะนี่คือหัวข้อที่ชื่อว่าผู้เห็น พุทธภาวะที่ตนมีอยู่คือองค์พุทธะองค์พุทธะก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ พระพุทธเจ้าไม่ได้มีพระเจ้าชายสิทธัตถะองค์เดียวนะครับ แต่ใครก็ได้เวไนยสัตว์ทุกคนมีจิตพุทธะ พร้อมอยู่แล้วที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเพียงแต่ลืมตาขึ้นต่อจิตหนึ่งจิตเดิมแท้ นะครับ เห็นธรรมชาติของสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของกายและจิตว่าปราศจากธรรมชาติของกายและจิต เป็นเพียงแต่ชื่อเรียกว่ากายและจิตแท้จริงแล้วไม่ได้มีกายมีจิตที่ไหนนะครับ สรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนแต่เป็นไม่ใช่เป็นอะไรที่เรียกว่าสัพเพธัมมาอนัตตานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเห็นแจ้งต่อพุทธภาวะ ที่มีอยู่พุทธภาวะ ก็เป็นชื่อเรียกนะครับเรียกว่าจิตหนึ่งก็ได้พุทธภาวะก็ได้จิตเดิมแท้ก็ได้เห็นแจ้ง ว่าพุทธภาวะ เปรียบเสมือนความว่างจากลักษณะและสภาวะใดๆนะครับเรียกว่าพุทธภาวะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้จะประจักษ์แจ้งต่อพุทธภาวะว่านอกจากพุทธภาวะที่มีอยู่แล้ว หรือนอกจากธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะนี้แล้วก็ไม่มีพุทธภาวะที่ไหนอีกนะครับ ไม่มีภาวะธรรมแห่งเดิมแท้ของเราอะไรอีก หรือไม่มีพุทธภาวะนอกเหนือไปจากธรรมชาติเดิมแท้ และไม่มีธรรมชาติเดิมแท้นอกเหนือไปจากพุทธภาวะเออนี่คือสิ่งที่ เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับ ให้กระจ่างแจ้งต่อพุทธภาวะ และเห็นประจักษ์แจ้งต่อพุทธภาวะที่เรามีอยู่ เห็นเช่นนี้เข้าใจเช่นนี้รู้เช่นนี้เรียกว่าองค์พุทธะ นี่นะครับ ก็ต่อไป ทำไมจึงบรรลุธรรมไม่ได้ ทำไมบรรลุธรรมไม่ได้นะครับทำไมจึงบรรลุธรรมไม่ได้ สมมุติว่าหากฉันไม่ยังไม่สามารถที่จะเห็นธรรมชาติเดิมแท้ของฉัน ฉันก็จะไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แม้ว่าฉันจะปฏิบัติธรรมด้วยการภาวนา หรือแม้ว่าฉันจะปฏิบัติธรรมด้วยการอ้อนวอนต่อพระพุทธเจ้า หรือแม้ว่าฉันจะ สา ฉันจะมีฉันจะได้ฉัน ฉันจะเป็นผู้นะครับ สาธยายหรือเป็นผู้ท่องบน พระสูตรหรือแม้ว่าฉันจะให้ทานรักษาศีลและอุทิศส่วนบุญ หรือทำกรรมดีทั้งหลายมากมายเพียงใดก็ตามฉันก็มิอาจบรรลุธรรมใดๆได้นะครับ นี่คือหัวข้อที่ชื่อว่า ทำไมจึงบรรลุธรรมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เนื้อหาสาระ จึง มีดังนี้นะครับ ทำไมจึงบรรลุธรรมไม่ได้ นะครับเนื้อหาสาระมีดังนี้ว่า สมมุติว่าฉันหากฉันยังไม่สามารถที่จะเห็นธรรมชาติเดิมแท้ของฉัน ฉันก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แม้ว่าฉันจะปฏิบัติธรรมด้วยการภาวนาหรือแม้ฉันปฏิบัติธรรมด้วยการอ้อนวอน ต่อพระพุทธเจ้าหรือแม้ว่าฉันจะเป็นผู้สาธยายหรือท่องพระสูตร หรือแม้ว่าฉันจะให้ทานรักษาศีลอุทิศส่วนบุญหรือทำกรรมดีทั้งหลาย มากมายเพียงใดก็ตามฉันก็ไม่อาจบรรลุธรรมใดๆได้นะครับ เเพราะฉะนั้น สิ่งที่ชาวพุทธเถรวาทเข้าใจผิดมาตลอดก็คือคิดว่าเราจะบรรลุธรรมได้ นะครับ โดยการทำบุญโดยการให้ทานโดยการปฏิบัติธรรมร้อยแปดนะครับ นี่คือการเข้าใจผิดรู้ผิดเห็นผิดนะครับ เอาละครับข้อต่อไปทำไมจึงบรรลุธรรมไม่ได้ตอนที่สองนะครับต่อจากตอนที่แล้ว ที่พูดมาเมื่อสักครู่นะครับ ต่อไปเขาบอกว่า ทำไมจึงบรรลุธรรมไม่ได้นะครับ เพราะว่าหากท่านยังเข้าถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้มันก็เป็นเพียงสังคตธรรมนะครับ สังคตธรรมก็คือสังขารธรรมนั่นเองสังคต ธรรม หรือเป็นเพียงคิดปรุงแต่งของท่านเท่านั้น ซึ่งล้วนแต่ทำให้ท่านต้องกระทำกรรมต่อไป ผลแห่งการกระทำกรรมนั้น ก็จะ ได้รับวิบากกรรมเป็นผลตอบสนองต่อไป ผลแห่งการกระทำกรรมนั้นก็จะทำให้เวียนว่ายในวัฏสงสารเรื่อยไป ตราบใดที่ท่านยังต้องทำกรรม ที่ต้องเวียนเกิดเวียนตายท่านก็ไม่อาจจะบรรลุธรรมได้ นะครับ นี่คือ หัวข้อที่ว่าทำไมเราบรรลุธรรมไม่ได้นะครับ เป็นข้อที่สอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ จึงบอกว่าทำไมจึงบรรลุธรรมไม่ได้ เพราะหากว่าท่านเข้าถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ มันก็เป็นเพียงสังคตธรรมนะครับ หรือเป็นเพียงคิดปรุงแต่งของท่านเท่านั้น ซึ่งล้วนแต่ทำให้ท่านต้องกระทำกรรมต่อไปผลแห่งการกระทำกรรมนั้น ก็จะได้รับวิบากกรรมเป็นผลตอบสนองต่อไปผลแห่งการตอบกระทำกรรมนั้น ก็จะทำให้ต้องเวียนว่ายในวัฏสงสารเรื่อยไปนะครับตราบใดที่ท่านยังต้องทำกรรม ที่ต้องเวียนว่าย เวียนเกิดเวียนตายท่านก็ไม่อาจจะบรรลุธรรมได้นะครับ นี่คือ สิ่งที่ เกี่ยวกับ ทำไมจึงบรรลุธรรมไม่ได้นะครับตอนที่สองนะครับเอาละครับ วันนี้ก็ จะพูดไว้เพียง แค่นี้นะครับ เนื่องจากว่ามีปัญหา ขัดข้องทางเทคนิคนะครับเกี่ยวกับการบันทึก ทำคลิปเสียงส่ง YouTube เพราะฉะนั้นก็ เป็นการพูดเพียงสั้นๆครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพียงแค่นี้ นะครับเพราะไม่แน่ใจต่อ เครื่อง คลิปที่จะทำนี่มันจะสมบูรณ์หรือไม่นะครับ วันนี้ต้องขออภัย ท่านผู้ฟังด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีปัญหาขัดข้องทางเทคนิค ไม่แน่ใจว่าการจะบรรลุ การการทำคลิปเนี่ย ส่งไป YouTube เนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าเปลี่ยน อุปกรณ์นะครับคือโทรศัพท์ใหม่ เอาละครับ ผมก็ขอ พูดเพียงแค่นี้นะครับขอยุติเพียงแค่นี้ เช่นเดิมนะครับท่านที่ต้องการ สนทนาต้องการพูดคุยต้องการแสดงความคิดเห็นโปรดติดต่อผมที่หมายเลขนะครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอพูดเพียงสั้นๆแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ พบกันใหม่นะครับ ยังเหลืออีกตอนเดียวก็ คงจะจบนะครับหัวข้อนี้คือ สู่วิถีหลักธรรมคำสอนเซนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ